นักมวยของเราเพิ่งเริ่มฝึกปั้ม
แต่อาวุธอย่างอื่นเป็นไง
เบา
เบา ไอ้ ขวาตายซ้ายล่อแร่ ไม่ใช่คู่สู้ไม่ตายนะ เนี่ย
เรา วันนี้นะคะก็มาดูนักมวยที่ Fairtex ซ้อมนะคะ ก็มิลลิเข้าเก็บตัวที่ Fairtex วันแรก เมื่อเช้าไม่ได้ถ่ายให้ดู แค่เมื่อเช้าก็ เขาไม่เคยปั้มไง ไม่เคยปั้มแบบมวยไทย พอเมื่อเช้าปั้มแบบมวยไทย ปวดคอ แต่ถือว่าแบบ มี basic อะดี เดี๋ยวเราถ่ายให้ทุกคนดู
หมาย
เป็นไงบ้าง นักมวยของเรา
ถึงเรา เราเหรอ
นักมวยของเรา
นักมวยของเราเพิ่งเริ่มฝึกปั้ม
แต่อาวุธอย่างอื่นเป็นไง
เบา
เบา ไอ้ ขวาตายซ้ายล่อแร่ ไม่ใช่คู่สู้ไม่ตายนะ เนี่ย
เรา
ขวาล่วง
เตะ
ขวาล่วงล่วงมาเลย
ไหลเลย
ล่วงมาเลย
อะไรอาวุธเด็ดสุดของของหน่วย
กำลังดูอยู่
หายังไม่เจอพี่
หาไม่เจอเหรอ
ยังไม่เจอ กำลังดูอยู่ แต่ว่าเราต่อยมวยไทยเราใช้ศอกได้นี่
ไม่ได้
ไม่ไม่เอาศอก
เพราะหนูเป็นกติกามวยไทยไม่มีศอก
คิกบ็อกซิ่งเหรอ
เขาเป็นดารานะเว้ย
อ๋อ
เดี๋ยวเขาหน้าแตกนะ
เอ้า เผื่อไว้อะเผื่อเราศอกได้เราศอกสวยนะ
เหรอเอาไหม
เออ
เฮ้ย
ล่ะ
ไอ้เชี่ยพอพี่สแตมบอกศอกสวยแล้วอยากมีศอกว่ะพี่
ถามผู้จัดการก่อน
เหมือน เหมือนดูจะมีเหลืออย่างเนี้ยน่าจะไม่ได้
เออ save ไว้แหละดีละเผื่อเราโดน ปิดตัวเข้าไปอีก นี่นะคะก็จะเป็น สิ่งที่หน่วยไม่รู้ว่านักมวยอาชีพว่าทำงานแบบไหน วันนี้ได้รู้แล้วว่าเป็นยังไง แต่วันนี้วันแรก เหลือหกวัน อาจจะ แอคก่อน วันที่สองแอคแล้ว
พรุ่งนี้ไม่ตื่นแน่
คืนนี้คืนนี้อาจจะแบบสลบมืดไปเลย
เออ เมื่อเช้าบอกตื่นเต้นนอนไม่หลับตื่นตีสาม วันนี้ไม่ตื่น
วันนี้ก็คือหลับหลับเลย หลับเลย เพราะว่าเป็นวันแรกของการซ้อมตื่นเต้น แล้วก็ ต้อนรับสู่โลก นักมวยค่ะ
สามสิบ สอง
เอาแล้ว
ลื่นลื่นลื่น
สี่ สามหก แปด สี่สิบ สี่สอง
เอากี่เซตสองเซตเหรอ
เด้
หก สี่แปด
สองเซต
ห้าสิบพอ อย่างนั้นแหละ
เสร็จแล้วพี่แอมต่อยไม่ได้แล้ว
โอเค เออ
ดีเห็นไหม
หนู
ง่ายกว่าจับกระสอบไหมจับคอแล้วก็ดึง
อ่ะ
ดึงตีดึงตีดึงตีอย่างเงี้ย
ฝากไว้ด้วยนะคะ อาทิตย์นี้น้องแอมชกค่ะ <laughs> Fairtex Fight ค่ะ
ไม่ได้ตีค่ะทำอย่างนี้
Fairtex Fight
เออ
ค่ะเนี่ยอย่างเงี้ย
พี่แอมชื่อเหมือนชื่อเหมือนนี่เลยพี่พ่อหนู
เออ
พ่อหนูแอม
ขอชื่อแอมเหมือนกัน
พ่อหนูแอมเหมือนกัน
ก็จบการฟิตซ้อมของนวยหรือว่ามิลิไปได้ด้วยดีนะคะ เก็บตัวซ้อมหนึ่งอาทิตย์ แล้วก็น้องมีงานต่อ เดี๋ยวน้องอาจจะกลับมาเก็บตัวก่อนขึ้นชกอีกสักอาทิตย์หนึ่งหรือไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ย ก็ฝากทุกคนเชียร์นวยด้วยนะคะ ชกวันที่ สิบเจ็ด พฤษภา ที่ Fairtex Fight กับนักชกจีนนะคะ ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้นวยด้วยในการชกไฟต์แรก แล้วก็ใครอยากมาเชียร์ที่สนามมวยก็มาได้เลยสนามมวยลุมพินีนะคะ ติดตามหน้าเพจ Fairtex Fight ในการขายบัตรต่างๆ มาให้กำลังใจนวยเยอะๆ วันนั้นก็อาจจะมีบางแสนไฟท์คลับมาชกด้วย เจอกันค่ะวันที่ สิบเจ็ด
โอเค
ได้แล้ว
มากินแล้วเด้อ
เพราะว่าคุยกับผู้ชายต้องเสียงเล็กเสียงน้อย
เสียงสองเสียงสาม
เล็กเกิน